คนนี้เนี่ยต้องบอกว่าล่าสุดในล่าสุดเนี่ยได้ทำตามความฝันสำเร็จแล้วล่ะค่ะทุกคน คือเขาเนี่ยอยากเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพ และเขาทำได้แล้วนี่ใส่เสื้อเบอร์ห้าด้วยนะจ๊ะ
อ่า
เป็นเลขเลขสวยเลขชอบของเขานะคะ
ครับ
ก็หลังจากที่คุณเดชาค่ะ ประธานสโมสร Diamond Food Fire Chef นะคะ ได้มีการทาบทามไป เขาก็ไม่ลังเลเลยจ้ะเซ็นสัญญาทันทีค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าคุณแขเนี่ยเขาบอกว่าเขาอะก็เป็นแฟนกีฬาวอลเลย์บอลเนาะแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่เด็กค่ะ
อืม
รวมไปถึงยังมีโอกาสได้ไปฝึกซ้อมกับพี่ๆนักวอลเลย์เจ็ดเซียนเออที่เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมทีมชาติของเรานะคะ พอถูกทาบปุ๊บก็เลยตอบรับทันทีค่ะ ส่วนในเรื่องของอายุนะพี่แขพี่แขเขาก็บอกว่า สามสิบหก ปีเนี่ยไม่เป็นผลนะไม่ได้ไม่มีผลต่อการแข่งขันเลยค่ะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีค่ะ ส่วนที่หลายคนมองว่าอ่าเป็นดาราจะมาเล่นวอลเลย์แบบขำๆหรือเปล่า เขาบอกไม่ขำนะทุกคนค่ะ ทุกอย่างผ่านกระบวนการหมดนะ มันก็ต้องมีการคัดใช่ไหมฝีมงฝีมือมันต้องมีระดับหนึ่งแล้วอ่ะเขาถึงจะแบบรับเข้าค่ายอะนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะทำการฝึกซ้อมทำการแข่งขันเนาะแบบเก็บตัว แล้วก็ทำงานควบคู่กับวงการบันเทิงไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเขาก็มีพี่ๆเจ็ดเซียนคอยให้คำแนะนำด้วยอย่างที่เราเห็นกันโหตอนอำลาตำแหน่งอำลาเจ็ดเซียนใช่ไหมคุณแขนี่ก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสีสันนะคะ
ครับ
ก็น่ารักมากเลยทีเดียวค่ะ เจ้าตัวเนี่ยก็พร้อมลงสนามแมตช์แรกนะคะ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ค่ะ เราก็ฝากถึงแฟนๆด้วยนะว่า อยากให้ร่วมกันเชียร์นะคะ ทั้งวอลเลย์บอลหญิงวอลเลย์บอลชายเลย เพราะว่าเขาเห็นและเขาได้คลุกคลีอยู่ตรงนั้นเขารู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเสียสละนะคะ มีความทุ่มเทเพื่อการแข่งขันจริงๆเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ยินดีต้อนรับสู่วงการกีฬาแบบเต็มตัวนะ